สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่าน มาบดวาล์วนะครับ เอาวาล์วไปปาดมาแล้วนะครับ ก็จะบดวาล์วด้วย สูตรนี้นะครับ ผมจะใช้ท่อน้ำมันนะครับ ท่อน้ำมันที่ใส่กับ รถ มอเตอร์ไซค์หรืออะไรทุกอย่างนะครับสายน้ำมันสีขาวๆนี่ครับ ที่มันสวมกับแกนห้ามิลนะครับ ได้ประมาณนี้ ผมจะเอาสวมอีกข้างหนึ่งผมจะเอา เอาสวมใส่ปลายสว่านนะครับแล้วเวลาผมกดมันก็จะหมุน แรกเดี๋ยวผมจะ ยังไม่ใส่นะครับผมจะเอาผสมกากเพชรนะครับ กากเพชรใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วก็มา ทาที่ใบวาล์วนะครับ เพชรทาที่ใบวาล์วนิดนึงการ บดวาล์วมันมีหลายวิธีนะครับผมแล้วแต่เลือกใช้ แต่ก่อนผมก็เคาะละ นี่ผมได้สูตรนี้ก็ โอเคครับ ใช้ได้ประหยัดเวลาเร็วขึ้นนะครับ ก็จะบีบน้ำมันใส่ก้านวาล์วหน่อย นะครับแล้วก็เสียบลงไปนะครับเสียบลงไปใน หลอดวาล์วนะครับ เสียบไปแล้วก็ มันจะโผล่พลิกมาด้านหนึ่งมันจะเห็นอย่างนี้นะด้านหนึ่งมันจะมี ไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ไอ้สายยางเนี่ยท่อเนี่ย นะครับเราก็เอาสวม แต่ถ้ามันยาวไปนะครับเราก็ตัดนะครับ อันดับแรกผมจะสวม สวมเข้านี้ก่อนนะครับ โดยหัวไขควงเนี่ย ผมไม่ได้ตัดนะครับไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัดแล้วก็สวมไปเลยนะ อันก่อนที่ทำไว้ไม่รู้มันหายไปไหนนะครับ สวมมันก็จะเป็นเหลี่ยมล็อกไว้ดีพอดีนะครับมันก็คือจะไม่ สายยางก็ไม่หมุนตามนะครับแต่ถ้ามันกลม นะครับ โอกาสที่สายยางหมุนตามก็ พูดผิดโอกาสที่สายยางจะไม่หมุนตามนะครับ แบบนี้มันหมุนตามดีนะครับแต่ถ้ามันลื่น แต่ถ้ามันลื่นนะครับมันกลมไปเลยมันก็จะ ทำให้ไปเฉพาะสว่านแต่สายยางไม่ไปประมาณนะครับมันก็ต้องทำให้มัน มีเหลี่ยมนะครับสังเกตมันเป็นเหลี่ยมไหมตัวนี้ เสียบไปแค่นี้พอครับที่เหลือมันยาวตัดเอาก็ได้นะครับ จะตัดประมาณนี้แหละนะครับ นะรูมันก็ประมาณนี้แหละ ใส่ก้านวาล์วห้ามิลได้ แน่นพอดีนะครับแน่นพอดี ไม่รู้รูกี่หุ่นเนี่ยไม่ได้วัด จากนั้นก็ เอาอีกปลายข้างหนึ่ง เอามือดันเข้าไปเลยนะครับ เอามือดันเข้าไปดันเข้าไปลึกก็ได้นะครับมันจะได้ไม่หลุดมันจะได้แน่น มันแน่นพอดีเลยครับแล้วก็ ทำการหมุนสว่านแล้วก็ดึง หมุนหมุนไปนะครับเดี๋ยวจะหมุนให้ดูมือหนึ่งก็ประคองไว้แล้วก็ จะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้นะครับปรับรอบหมุน หมุนก็ได้ นะ สังเกตว่ามือข้างหนึ่งเราต้องจับอันนี้ไว้ด้วยนะครับมันจะหมุนไปด้วยให้ดูด้านนี้ครับ ให้ดูตรงมันหมุน มันต้องแต้มสีไว้นะมันถึงจะรู้ใช่ไหม จะแต้มหาสีมาแต้ม ปากกาเมจิกมาแต้มมันจะได้รู้ว่าเออ เดี๋ยวพี่น้องจะว่าผม ไม่หมุนมันนะครับ มันไม่หมุนเดี๋ยวก็ว่าเอ้ยทำมันหมุนจริงเลยนะครับเนี่ย ถ้าพี่น้องเห็นสีตัวนี้หมุนก็แสดงว่ามันหมุนเนาะ คนก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะ ผมจะจับหมุนให้ดูนะครับ หมุนไหมฮะ เห็นไหม นะ นะครับ แต่ก่อน ผมก็ใช้สูตร อ่ะวาล์วไปไหนเดี๋ยวจะวาล์ว จะวาล์วมาทำให้ดูอีกวาล์วตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย เนี่ย แต่ก่อนผมจะใช้แบบนี้นะ แต่ก่อนผมก็จะใช้สปริงนะครับ สปริงสวมเข้าไปในนี่นะครับแล้วก็หยอดน้ำมันแล้วก็ เนี่ย แล้วก็ใช้วิธี เคาะอย่างเงี้ย เคาะไปมือข้างหนึ่งก็ล้วงเข้าไปนี่นะหมุน หมุนไปนะครับ รู้สึกว่าเคาะนานๆมันก็เมื่อยนะครับหนวกหูนะครับ ก็เลยเอาแบบนี้ซะเลยนะครับ ทากากเพชรที่ใบวาล์วหยอดน้ำมันที่นี่สายยางแล้วก็สว่านนะครับ กดเลยครับมือข้างนึงก็กดไว้หน่อยนึงนะครับหมุน แล้วแล้วก็กลับข้างนะครับกลับข้างสวิตช์หมุน หมุนกลับไปกลับมาดึงถอยหลังขึ้นหรือเราจะดันดันขึ้นมาก็ได้นะ นะครับดันขึ้นมามันก็จะขึ้นนะครับ ดันโยกขึ้นหมุน ก็เราจะ เอามาดูนะครับเราก็ดึง ดึงนี่ออกนะครับ ดึงสายนี่นี่นี่นะดึงสายนี่มันดัง มันดังปุ๊กเลยนะครับ แล้วก็ จับขึ้นมาดูนะครับจับขึ้นมาดู ไม่ต้องกลัวมันจะจับขึ้นมาแล้วก็มาดูเห็นไหมมันมี ผมทาซะเยอะเลยกากเพชรนะครับ ตัวนี้มันก็ต้องเป่าล้างนะครับเดี๋ยว ใส่กากเพชรเข้าไปใหม่มันรู้สึกว่าน้ำมันมันจะเยอะไปนะครับ เพื่อความชัวร์ครับ ในในทำแล้วก็
แซ่บบ่ขนมปัง
หมดไปเลยนะครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับ ไป เรา สามารถ จะดึงโยกกลับโลกไปก็ได้นะครับดึงก็ ดึง แล้วดึงขึ้นดึงลงก็ได้เอาดึงถอยหลังหลุดซ้ำผมสวมเข้าไปหน่อยเอาสวมใหม่นะครับ สวมเยอะก็นั่นนะ สวมพอประมาณครับเนี่ยเอาไว้ดึงประมาณเท่านี้นะ เห็นไหม จะดึงโยกดึงโยกขึ้นก็ได้ดึงดึง จะดึงแช่ไว้ดึงโยกขึ้นมาดึงแช่ไว้ สังเกตไหม เดี๋ยวโอ้บ่เห็นนะบ่ชัดเนาะ บางคนก็จะดึงขึ้นมาบางคนก็จะแช่นิดนึง เนี่ย หมุน บางคนก็ดึงขึ้น จะดึงแช่ดึงหมุนดึง ผมดึงถอยหลังแรงไปนะครับมันก็หลวมก็หลุดนะครับ หมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวา ดึงขึ้น เห็นไหม ดึงไป กล้องกับบอซูมนะพี่น้อง เราคิดว่าเราหมุนจนพอใจแล้วนะครับ ดึงออกมา แล้วเราก็ ไปล้างนะครับ ล้างใบวาล์วนะครับล้างล้างด้วยน้ำมันนะครับน้ำมันอยู่ไหน หรือใครจะเอาผ้าเช็ดก็ได้นะครับ ผมเช็ดให้ดูก่อนนะครับ นะ ทุกท่านจะมาสังเกตขอบตรงนี้นะครับที่มันกินเนี่ย ไม่รู้เห็นบ่เนาะเดี๋ยว เนี่ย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  ตรงที่มันกินนี่เห็นไหมมันจะเป็น มันจะดูออกว่ามันกินอยู่ครับเห็นไหม ตรงกลางใบวาล์วนะครับ กินนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ นะ มันก็จะมีรอยกินนะครับเห็นมองเห็นอาจจะเห็นในกล้องไม่ชัดแต่ว่านี่ชัดนะครับ ก็ หยอดน้ำมันนะครับ ล้างล้างน้ำมันตรงนี้เสร็จ แล้วก็ เอาน้ำมันล้างตรงนี้เสร็จนิดหนึ่งนะครับ ใครจะเป่าลมเป่าอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวลมมาเป่านะ จะให้ดีก็เป่านะครับ เป่าเนี่ย จากนั้นก็ เสียบวาล์วเอา เอาวาล์ววางไว้ไหนอีกแล้วบัดนี้นี่นี่ นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย เป่าลม นั้นก็สวมลงไปนะครับ ทดสอบโดยการ เทน้ำมันนะครับเทน้ำมัน เบนซินใส่ในรูนี้นะครับถ้ามันอยู่ก็ มันไม่ไหลอาบออกมาอย่างนี้นะครับถ้ามัน อยู่ก็คืออยู่เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวทำงานครับสวัสดีครับ